สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ABC บันเทิง หลายคนคงจะได้ยินข่าวกันมาแล้วนะคะสำหรับรางวัล Korean Broadcasting Award ครั้งที่ 49 งานนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับนักแสดงพัคอึนบิน ซึ่งถือว่าเป็นปีที่มาแรงของเธอจริงๆค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเธอเองก็เพิ่งจะฉลองวันเกิดคือวันที่ 4 กันยายน อายุครบ 30 ปีไปนั่นเองนะคะ โดยพัคอึนบินนะคะ เธอก็ได้รับรางวัล Best Actor นักแสดงยอดเยี่ยม จากบทบาทแฝดหญิงที่ต้องปลอมตัวเป็นเจ้าชายรัชทายาทแทนแฝดชายนะคะ ที่จากไปในซีรีส์ The King Affliction หรือชื่อไทยก็คือราชันผู้งดงามค่ะ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เธอต้องแสดงเป็นองค์รัชทายาท EV นะคะ โดยเธอนั้นเป็นองค์รัชทายาทที่มีความ perfect ทั้งเรื่องความฉลาดศิลปะการต่อสู้ อีกทั้งยังมีความสง่างามน่ามอง โดยในเรื่องนี้เนี่ยพัคอึนบินเธอแสดงออกมาได้ดี มีความเป็นธรรมชาติ character โดดเด่น inner ผ่านแววตาและคำพูดออกมาแบบดีมากนะคะ ดูไปแล้วก็คล้อยตามสนุกเข้มข้นทุกๆ EP นอกเหนือจากการแสดงแล้วนะคะ ในเรื่องของลุคการแต่งตัวภายนอกของเธอก็มีความเป๊ะปังสง่างามชวนมองไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ชมซีรีส์ The King Affliction หรือว่าราชันผู้งดงามนะคะ ก็ไปลองดูได้ค่ะ รับรองว่าจะติดกันงอมแงมเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม นอกจากนี้นะคะก็ยังมีซีรีส์เรื่อง Extraordinary Attorney Woo นะคะ หรือว่าอูยองอูทนายอัจฉริยะ พัคอึนบินรับบทเป็นอูยองอูนะคะ ไม่ว่าจะอ่านยังไงก็ต้องอ่านว่าอูยองอูค่ะ เธอนั้นเป็นทนายความที่เป็นออทิสติกคนแรกแห่งประเทศเกาหลีนะคะ โดยอาการออทิสติกของเธอจะอยู่ในภาวะของกลุ่มอาการแอสเพอร์เกอร์ซึ่งเธอเป็นคนที่ฉลาดมาก มี IQ สูงถึง 164 และจำกฎหมายได้แบบแม่นยำ แถมก็ยังมีไหวพริบที่ดีในฐานะของทนายความอีกด้วย โดยในตอนยังเป็นเด็กเนี่ยอูยองอูพูดประโยคแรกก็คือกฎหมายอาญาค่ะ ซึ่งในบทบาทอูยองอูนั้นนะคะพัคอึนบินก็สามารถแสดงแล้วก็ present ออกมาได้ดีมากๆ character มีความชัดเจนโดดเด่น แสดงท่าทีการ movement แววตา รวมถึงการพูดของเธอนะคะ ดูแล้วสมจริง ดูแล้วก็คืออินไปตามซีรีส์เรื่องนี้เลยทีเดียวค่ะ และซีรีส์เรื่องนี้นะคะพัคอึนบินก็มาในลุคของสาวผมสั้นหน้าม้าเต๋อซึ่งก็น่ารักไปอีกแบบทำให้เธอลดอายุลงไปได้มากเลยทีเดียวค่ะ และซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นกระแสโด่งดังมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ชมต้องไปชมแล้วค่ะ ถือว่าพัคอึนบินเธอเป็นนักแสดงที่มีความสามารถแล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีทุกบทบาทจริงๆค่ะคุณผู้ชม และอีกหนึ่งพระเอกขวัญใจของใครหลายๆคนนะคะ และเขาก็ยังมีแฟนคลับทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะสำหรับคิมซอนโฮหลังจากที่เขาผ่านมรสุมลูกใหญ่มา ตอนนี้เขาก็ได้รับรางวัล Outstanding Korean Drama Actor หรือว่านักแสดงชายที่โดดเด่นที่สุดประจำปี 2022 มาได้สำเร็จค่ะคิมซอนโฮนะคะ ก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในละครเรื่อง Good Manager ในปี 2017 ต่อมาก็เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นกับละคร Start Up ในปี 2020 และหลังจากนั้นเขาก็รับบทนำในละคร Hometown Cha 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 ปี 2021 นะคะ ซึ่งเรียกว่าชาวไทยนี่ติดกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยค่ะคุณผู้ชม ทำให้เขาประสบผลสำเร็จในด้านการแสดงและก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะเรียกว่าต้องขอแสดงความยินดีกับคิมซอนโฮด้วยนะคะ และที่ไม่พลาดอีกอย่างหนึ่งฝ่ายหญิงซึ่งได้รับรางวัลนี้ก็คือจีซูแห่งวง Blackpink นั่นเองค่ะ จากบทบาทอึนยองโรในซีรีส์ Snowdrop ก็สามารถคว้ารางวัล Outstanding Korean Drama Actress ไปครองได้สำเร็จเหมือนกันค่ะ เรียกว่าเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับนักแสดงทีเดียวค่ะ ABC บันเทิงก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านด้วยนะคะ และคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นเป็นอย่างไร ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ABC บันเทิงด้วยนะคะ และถ้าท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระบันเทิงบันเทิงจากช่องของเรา ก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมหวังว่าคงจะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย